สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita Weekly Love Reading อ่านพลังงานความรักประจำวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมษายนค่ะ หลังจากนี้ไปในช่วงอ่านพลังงานสำหรับคลิปนี้ ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยค่ะว่ามันจะกลายเป็นแค่คลิปเสียง ป่านมีความเริ่มรับพลังงาน Pre Mercury Retrograde หรือการที่เออดาวพุธกำลังจะเดินถอยหลังเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเขากำลังจะเดินถอยหลังในวันที่ สิบ เมษายน แต่คือป่านอัดเสียงเอาไว้ แต่ป่านไม่ได้อัดคลิปทั้งหมดที่ทำไปเลย ซึ่งพลังงานมันปล่อยออกมาแล้วอ่ะ ป่านไม่สามารถเอาพลังงานกลับคืนมาได้ แล้วค่อนข้างเป็นคลิปที่ทรงพลังในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะฟังคลิปเสียง <laughs> สำหรับเรื่องราวตรงนี้ในอาทิตย์นี้กันนะคะ เอ่อ จะมาแจ้งให้ทราบหน่อยนึงว่ามีไพ่อะไรขึ้นมาบ้างเนาะ ก็ อ่า เริ่มกันจาก หกใบเหมือนเดิมก่อนค่ะ พลังงานที่ได้เราได้เป็น เก้าถ้วยกลับหัว Page of Wands Judgment Strength กลับหัว Nine of Wands ซึ่งป่านเห็นในหัวว่าเขาให้รวมกันกับหนึ่งไม้เท้าที่อยู่กับ Page of Wands เป็น Ten of Wands คือสิบไม้เท้าเนาะ เอ่อ จบลงด้วยหกไม้เท้า การได้รับชัยชนะกลับคืนมาจากเรื่องราวที่เราเครียดและเราเหนื่อยอยู่ในณขณะนี้ เห็นการเดินทางของคนคนหนึ่งที่มีพลังงานเล็กจาก Page of Wands เติบโตขึ้นมาได้เป็นถึง Nine of Wands คนที่พร้อมจะเดินทางกลับเข้ามาในพลังงานของเราด้วยสาเหตุใดสาเหตุหนึ่ง ซึ่งก็จะฝากติดตามฟังกันในช่วงหน้าของของคลิปนี้ค่ะ <laughs> เอ่อ ซึ่งเขาโตได้ด้วยพลังงานของ The Sun โตได้ด้วยการตื่นรู้ การเอะใจอะไรบางอย่าง การรู้ว่าบางสิ่งที่อยู่ข้างหน้าไม่ได้ดีกับบางสิ่งที่เคยทิ้งเอาไว้ในอดีต หรือเกิดการเปรียบเทียบระหว่างชีวิตในปัจจุบันกับตัวเรา หรือพลังงานส่วนตัวของผู้ชมปะในปัจจุบันในระดับหนึ่งค่ะ เออ ส่วน Oracle วันนี้ใช้เป็น Amor et Psyche แล้วก็ Lover Oracle Amor et Psyche ได้มาสามใบเต็มๆ คือมี Ideal Romance Unrequited Desire แล้วก็ Beyond Word สี่ สอง ห้า เจ็ด สอง เก้า สิบเอ็ด หนึ่ง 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 เราอาจจะกำลังเจอกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นเนื้อคู่แท้ๆ Twin Flame อยู่ได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งมันก็จะมีความสำคัญของใบ Beyond Word ในระดับหนึ่ง แต่สองใบนี้เป็นพลังงานที่อยู่ในทิศทางที่ตรงกันข้ามในระดับหนึ่ง นั่นคือความรักที่ใช่กับสิ่งที่ไม่ใช่ความรักที่ต้องการเลย ซึ่งมันคือความขัดแย้งของระหว่างหัวกับสมอง Head กับ Heart ของคนที่ผู้ชมป่านกำลังคิดถึงอยู่ค่ะ ข้อมูลจะเป็นประมาณไหน อาจจะขออนุญาตฝากฟังได้ในคลิปที่กำลังจะตามมานี้เนาะ สุดท้าย Lover Oracle เป็นใบเดิมที่ได้จากอาทิตย์ที่แล้วเหมือนกันค่ะ สีของ Sacral จักระ สีของ Solar Plexus เรื่องของการกลับมาเป็นตัวเราเอง เรื่องของการเลือกความรู้สึกของตัวเราเอง นำหน้าการให้ความสำคัญของความรู้สึกคนอื่นก็ยังเป็นเรื่องเด่นค่ะ เป็นใบ Freedom เรื่องราวของการที่อยากจะให้กลับมามีอิสระ ปลดล็อกตัวเราเองออกจากเงื่อนไข ปลดล็อกตัวเราเองออกจากความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในอาทิตย์นี้ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้พลังงานส่วนตัวของเราเดินหน้าไปได้เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนี้เป็นคลิปเสียงค่ะ ซึ่งก็จะใส่เป็นรูปไพ่เอาไว้ในระหว่างที่เปิดคลิปเสียงนี้ละค่ะ ขออภัยมากๆจากใจค่ะ หวังว่าป่านจะไม่รับพลังงานของ Pre Mercury Retrograde เข้ามาในตัวเองอีกในคลิปต่อๆไปค่ะ ฝากติดตามกันได้หลังจากนี้เลยค่ะ พลังงานความรักประจำอาทิตย์ค่ะ วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมษายน อาทิตย์สุดท้ายของเดือนเมษากันแล้วอะค่ะ เมื่อวานป่านเพิ่งพูดกับตัวเองไปเลยว่าแบบ อืม เอาเข้าจริงๆ ปีนี้มันค่อนข้างไวนะ อีกสองเดือนก็ถึงครึ่งปีกันแล้วนะ พลังงานเป็นเพียงแค่กระแสจริงๆเลยค่ะ อะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะช้า มันน่าจะใช้เวลานานเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งมันก็ผ่านไปได้ แต่อะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เออ มันก็คงจะผ่านไปแล้ว ทำไปทำมามันก็อาจจะนานได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเก็บสารที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่สารของเราเอาไว้กับใจค่ะ ฟังอันไหนไปเรารู้สึกว่ากำลังจะกลัว ฟังอันไหนไปเรารู้สึกว่ากำลังจะเครียด ทิ้งสารนั้นเลยค่ะ ปิดคลิปนี้ไปเลยก็ได้ ค่อยกลับมาดูมันได้ในอนาคตข้างหน้า หรือจะเจอกับคลิปอื่นที่ทำเอาไว้ในอดีตแล้วมันตรงกว่าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากว่าทุกๆสิ่งที่เราคิด ทุกๆสิ่งที่เรากังวลกลายเป็นความจริงได้เสมอค่ะ Thoughts always become reality เนาะ เริ่มต้นกันด้วยเก้าถ้วยกลับหัวค่ะ พลังงานความรักประจำอาทิตย์ค่ะ ตามมาด้วย Page of Wands Judgment Strength กลับหัวค่ะ Nine of Wands บวกกับหนึ่งไม้เท้าที่ถืออยู่ใน Page of Wands ก็เป็นสิบไม้เท้าพอดีแล้วค่ะ <laughs> อาจจะเป็นช่วงอาทิตย์ที่เรายังแบกความรู้สึกยังแบกอารมณ์ต่างๆนานาที่มันค้างคาอยู่ในตัวเราไว้กับตัวเราเองอยู่ ซึ่ง หลายๆผู้ชมน่าจะเริ่มรู้ได้ด้วยพลังงานของ calling หรือ judgment หรือการเหมือนแบบ get idea หรือเอะใจอะไรบางอย่างจริงๆแล้วว่าแบบเฮ้ยเราเหนื่อยเกินไปแล้วที่จะคิดถึงคนคนนี้อยู่อย่างนี้เรื่อยๆเราเหนื่อยเกินไปแล้วที่เราจะวนเวียนอยู่ในพลังงานของอะไรบางอย่างที่เรายังรู้สึกว่าความรักเนี้ยมันยังไม่ได้ดั่งใจเราเลยหรือความต้องการส่วนตัวของเราตรงเนี้ยมันยังไม่เป็นอย่างที่เราต้องการเลยเราเริ่มมองภาพออกว่าแบบ คิดมากทำไมอ่ะ เหนื่อยทำไมอ่ะแต่ว่าเรายังอยู่กับความไม่กล้าหรือว่าเรายังอยู่กับความสามารถที่ ยังไม่สามารถจะดึงเขาออกไปได้อาจจะฟังแล้วดูแปลกหน่อยแต่มันคืออารมณ์ของคนที่เหมือนแบบว่า เออมันรู้แหละว่าปัญหาคืออะไรมันรู้แหละว่าเราไม่ควรจะคิดมากเรื่องใครใดๆแล้วแต่เราก็รู้ตัวด้วยแหละว่าเรายังไม่มีแรงหรือกำลังใจหรือแรงผลักดันมากพอที่จะทำให้เราก้าวข้ามผ่านเรื่องราวตรงนี้ออกไปได้เดี๋ยวดูใบสุดท้ายกันค่ะว่าจะมีสิ่งไหนมาช่วยให้อาทิตย์เนี้ยอืมมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไหม <laughs> มีจริงๆค่ะนั่นคือ Six of Wands พลังงานของความคิดพลังงานของการอยู่กับหัวค่อนข้างเยอะอ่าอย่างหนึ่งที่อาจจะช่วยตัวเราเองได้ในช่วงอาทิตย์นี้คือการ grounding ค่ะ grounding คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันนะ be here now นะอย่างเช่นฟังคลิปนี้อยู่ก็คิดถึงเฉพาะข้อมูลในคลิปนี้นะถ้ามีโอกาสได้ออกไปเดินเล่นได้ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติก็ลองใช้ดูค่ะเพราะว่าพลังงานของโลกนี้ของต้นไม้การกอดต้นไม้อะไรประมาณนี้มันเป็นการช่วยดึงเอาความรู้สึกที่มันค้างคาใจเอาความกังวลใจลงไปสู่กายาก็คือพระแม่ธรณีช่วยรับเราเอาไว้หนักมากเช่นเดียวกันค่ะแต่อย่างน้อยๆเหมือนเดิมเลยค่ะอยากจะให้เชื่อมั่นว่าในสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ตรงเนี้ย ไม่ว่ามันจะเป็นเพราะความกังวลส่วนตัวหรือไม่ว่าจะเป็นเพราะเราเจอคนที่ ทำร้ายจิตใจเราแล้วเราปล่อยมือออกจากคนที่ทำร้ายจิตใจเราไม่ได้จริงๆอยู่ในณขณะนี้นะอืมมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะมันจะเกิดพลังงานของการที่อะ เดี๋ยว เดี๋ยววันที่มันฝนตกอะมันก็จะขึ้นวันฟ้าสว่างอะ <laughs> อะไรประมาณนี้แล้วจริงๆอะค่ะอยากจะให้รู้ว่าสถานการณ์นี้อาจจะเป็นสถานการณ์ที่อาจจะต้องใช้เวลาอาจจะต้องค่อยๆแก้ปมปัญหาหรือแก้ความรู้สึกส่วนตัวของตัวเราเองประคับประคองไปด้วยแต่สถานการณ์เวลาหนึ่งเดือนสองเดือนสิบวันหลังจากนี้ทุกๆอย่างที่เรากังวลอยู่ในณขณะนี้ที่มันเกิดขึ้นจากความผิดหวังของตัวเราเองกำลังจะดีขึ้นค่ะเพราะว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนาะเมื่อไหร่ที่ judgment ลงมา judgment คือเสียงเรียกและ judgment คือการคิดอีกทีการตัดสินใจอีกทีนึงสำหรับตัวเราเองและเรารู้จริงๆอย่างที่ป่านบอกตั้งแต่แรกเลยว่าอืมมันเป็นแบบนี้ไม่ได้แล้วเนาะเราแบกภาระเราแบกความคิดเราแบกความคิดถึงของของคนที่แวบไปแวบมาสนใจบ้างไม่สนใจบ้าง มีคำสัญญาบ้าง แต่ก็ไม่เห็นทำตามคำสัญญาเลยอะไรประมาณเนี้ย เอาไว้กับตัวเราเองไม่ได้แล้วเนาะสำหรับใครบางคนในกรณีที่หนักที่สุดก็คือเขาแค่ผ่านเข้ามาแล้วเขาเดินทางต่อไปในจุดอื่นๆของตัวเขาเองแล้วด้วยซ้ำไปค่ะ เพราะพลังงานของ Page of Wands คือคนที่แวะเข้ามาทักทาย แวะเข้ามาพูดคุย เพราะมีความสนใจที่คล้ายคลึงกัน แต่เอาเข้าจริงๆแล้วมันเหมือนเราเจอกับคนที่ยังให้โอกาสหลายๆตัวเลือกในชีวิตของเขาอยู่ คนที่เราคิดถึงคนนี้อาจจะมีหลาย ช้อยส์จริงๆ หรืออาจจะกำลังสนใจทิศทางอื่น หรืออยากจะทำอย่างอื่นในชีวิตเป็นหลักมากกว่าการคิดถึงเรื่องราวของความมั่นคง การสร้างความสัมพันธ์ หรือการเหมือนแบบลงหลักปักฐานกับใครคนใดคนหนึ่ง หรือแม้กระทั่งกับผู้ชมของป่านได้เช่นเดียวกันค่ะ Page of Wands เป็นพลังงานที่ค่อนข้างเล็ก พลังงานที่อยากจะให้ผู้ชมของป่านบอกกับตัวเองได้เลยอะค่ะว่า อืม ให้โอกาสเขาไปเดินป่าเลย <laughs> ให้โอกาสเขาออกไปลองดูเลยว่าคนอื่นๆ พลังงานจากสถานที่อื่นๆ มันเป็นอย่างไรบ้าง มันใช่อย่างที่เขาอยากได้ไหม มันใช่อย่างที่เขาต้องการไหม เดี๋ยวในระหว่างนั้นที่เขาได้เดินทางออกไป เขาได้ใช้ความคิดส่วนตัวของเขาแน่ๆ ในการเหมือนแบบดูซิว่าตัวเลือกที่หนึ่งกับตัวเลือกที่สองหรือตัวเลือกที่สาม สี่ ห้า มันเป็นอย่างไรบ้าง แล้วอะไรมันคือสิ่งที่มันกำลังจะดี แล้วมันจะเหมาะสมสำหรับใจเขา มันมีพลังงานของการรอให้พลังงานของคนที่เราคิดถึงอยู่ หรือคนที่ผ่านเข้ามา แล้วเดินออกไปคนนี้เติบโต เนื่องจากว่าหลังสำรับเป็นพลังงานของ Knight of Wands ค่ะ คือถ้าใครมีโอกาสได้ฟังไลฟ์ที่ป่านเพิ่งไลฟ์ไปสำหรับคืนพระจันทร์เต็มดวงในราศีตุลเนาะ เออป่านเริ่มพูดถึงการเติบโตของพลังงานของคนอื่นๆ หรือแม้กระทั่งคนที่เราคิดถึงในระดับหนึ่ง นั่นคือเลยเป็นเรื่องของการใช้เวลา เป็นเรื่องของการที่รอให้เพจขึ้นมาเป็น Knight นะ หรือรอให้ Knight ขึ้นมาเป็น King ให้ได้นะ สำหรับในกรณีผู้ชมคนอื่นๆ แต่ในสำหรับคลิปนี้อะค่ะ มันคือพลังงานของการที่เออเขาออกเดินทางจริงๆ เออเขามีหลายๆความชอบที่เขาอยากสนใจเลือกอยากสนใจทดลองทำจริงๆ ให้คิดเหมือนเด็กคนนึงที่ยังไม่รู้จะหยุดที่ตรงไหน แล้วยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คือเวลาที่ควรจะหยุด แต่ว่าในระหว่างที่เขาออกไปรับประสบการณ์ ในระหว่างที่เขาออกไปเจอกับคนอื่นๆ หรือลองคบคนอื่นๆ แน่นอนว่าเขามีโอกาสได้เปรียบเทียบปัจจุบันกับสิ่งที่ผ่านมากับเรา หรือเปรียบเทียบปัจจุบันกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันก็ได้ มันคือการส่องสะท้อนความรู้สึกส่วนตัวของเขาเช่นเดียวกัน และมีโอกาสเป็นไปได้จริงๆค่ะว่า เดี๋ยวตัวเลือกที่มันมีอยู่มากมาย มันก็คงจะถูกตัดทอนลง จนเหลือตัวเลือกที่น่าสนใจ นั่นก็อาจจะเป็นผู้ชมของป่านก็ได้เช่นเดียวกันนะ เพราะ Knight of Wands คือคนที่เฮ้ยรู้แล้วอะว่ามีความชอบ เฮ้ยรู้แล้วอะว่าเรากับคนที่เรากำลังคิดถึงอยู่ มีหลาย ๆ เรื่องที่สามารถเหมือนแบบเป็นประกายไฟให้กันและกันได้ ส่งต่อความรู้สึกที่ดีให้กันและกันได้ เพราะฉะนั้นภายในอาทิตย์นี้มันเลยเป็นเรื่องของการที่อยากให้ใช้เวลาจริง ๆ อยากให้รู้จริง ๆ ว่าถ้าคิดมากก็ปล่อยในสิ่งที่เราคิดมากเกี่ยวกับคนคนนั้นไปได้ เพราะเดี๋ยวเขาก็จะเดินทางกลับเข้ามาด้วยความตื่นรู้ของเขา ด้วยการเอะใจของเขา The Sun อยู่หลังสำรับต่อจาก Knight of Wands ค่ะ นั่นคือคนที่เริ่มเหมือนแบบคลับคล้ายคลับคลาได้แล้วว่าแบบโอ้สงสัย ที่คิดว่าจะต้องเทเราที่คิดว่าเลือกทิศทางอื่นดีกว่า ทำไปทำมามันเหมือนเหมือนแบบสนามหญ้าบ้านอื่นไม่ได้เขียวเท่ากับสนามหญ้าบ้านเราอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็อาจจะกลับมาเคาะประตูบ้านเราได้ เดี๋ยวเขาก็อาจจะกลับมาทักทายสอบถามชีวิต เล็กๆน้อยๆของตัวเราเองได้ เดี๋ยวเขาก็น่าจะมีพลังงานของการที่ทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไม่เห็นจำเป็นจะต้องคิดมากในช่วงอาทิตย์นี้ที่เรากำลังคิดมากอย่างที่ป่านเจอในพลังงานของคลิปนี้เลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มันอาจจะเป็นอาทิตย์ของการปล่อยความกลัวจริงๆเนาะ เพราะว่าเวลาเราไม่รู้ว่าอ่ะคนคนหนึ่งที่เรานึกถึงอยู่มีหลาย choice อะแล้วเขาจะไปสนใจ choice อื่น เขาจะไปสนใจกิจกรรมอื่นๆในชีวิตของเขามากกว่าที่เราสนใจเขาไหม ซึ่งอันนี้เป็นความกลัวส่วนตัวของผู้ชมที่ต้องจัดการค่ะ คือเรามีความสามารถอย่างหนึ่ง นั่นคือความสามารถในการอยู่สวยๆ <laughs> ความสามารถในการอยู่หล่อๆ ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขที่สุด ดูแลสิ่งที่สำคัญสำหรับตัวเรา นั่นก็คือกายเรา นั่นก็คือใจเรา ความมั่นคงส่วนตัวครอบครัวของเรา เพื่อนของเราอย่างดีที่สุด แล้วในทิศทางที่เราควบคุมไม่ได้ เดี๋ยวในอนาคตข้างหน้า สิ่งนั้นมันก็อาจจะวิ่งกลับเข้ามาในรูปแบบที่ทำให้เรากลับมามีความมั่นใจ กลับมามีความรู้สึกสบายใจได้อย่างที่เรา ไม่ต้องรอคอยและไม่ต้องคาดหวังกับมันค่ะ อืม เขาบอกให้ตัดไพ่ <laughs> ก็คือคุณคนนี้อาจจะมีทิศทางของการที่กำลังเลือกเรื่องของการงาน เลือกเรื่องของการสร้างความมั่นคงส่วนตัวของตัวเขาเองจริงๆ มันอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่วิ่งออกไปเพื่อพยายามจะทำงานทำเงินให้ดีที่สุด เพราะช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ Taurus season ที่ป่านก็ได้ทำไลฟ์ไปแล้ว คู่กับคืนพระจันทร์เต็มดวงในราศีตุลนะเนาะ เป็นช่วงเรื่องของการเงิน ช่วงเรื่องของการที่มีกิจการอะไรก็อยากให้มันประสบความสำเร็จแล้วอะแล้วเมื่อไหร่ที่เขาเริ่มเหมือนแบบมั่นคงเหมือนแบบปักหลักรากฐานทางด้านการใช้ชีวิตส่วนตัวได้อะมันคงทำให้เขาเหมือนแบบหัวโล่งขึ้นใจสบายขึ้น แล้วพร้อมที่จะกลับมา ในทิศทางของอะไรที่มันเบาสบาย ทิศทางของการคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วรู้สึกสบายใจ ซึ่งก็อาจจะเป็นผู้ชมของป่านก็ได้เช่นเดียวกันนะ แต่ภายในอาทิตย์นี้มันอาจจะเป็นอาทิตย์ที่เรากลัวเพราะความเงียบ เรากลัวเพราะการปฏิเสธ หรือการเดินทาง การห่างหายของใครบางคน ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่ากลัวค่ะ อยากจะให้เชื่อมั่น <laughs> เป็นเรื่องเดิมๆเลยนะ อยากจะให้ศรัทธาจริงๆ เมื่อไหร่ที่เรามีศรัทธากับความรู้สึกของเรา เมื่อไหร่เรามีศรัทธากับ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันยังเชื่อมต่อกัน ต่อให้เขาจะห่างหายออกไปอะค่ะ อืม แล้วเมื่อไหร่ที่เรายังอยู่กับความมั่นใจตรงนั้น ยังไงยังไง สิ่งที่ดีที่สุดของเรา ความรักที่ใช่ที่สุดของเรา เดินทางกลับเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ อมอเอสไซกี้ค่ะ ยี่สิบห้า สองห้าเจ็ด สองเก้า สิบเอ็ด สี่เจ็ด หนึ่งหนึ่ง อาจจะเป็นชุดเลขหรือเลขที่เห็นบ่อยๆ แล้วก็อยากจะให้สารเหล่านี้เป็นสารที่เราควรจะนึกถึงเวลาเห็นเลขเหล่านั้นค่ะ อืม Ideal Romance แล้วก็ Unrequited Desire Beyond Word สองใบนี้เป็นพลังงานที่ตรงกันข้ามกันอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออ ป่านรู้สึกว่าคนที่เราคิดถึงอยู่มันไม่ใช่มันเขา เขาอยู่ระหว่างหัวกับใจอะ head กับ heart head space heart space นั่นก็คือฉันมีความต้องการความรักในรูปแบบแบบนี้ ฉันมีความต้องการอยากจะใช้ชีวิตในรูปแบบแบบนี้ ฉันรู้สึกว่าเธอยังไม่ใช่ หมายถึงผู้ชมของป่านนะเนาะ ฉันรู้สึกว่าในขณะนี้ฉันยังไม่สนใจความรัก แต่ใจมันบอกอีกอย่าง แต่สมองมันบอกอีกอย่าง แล้วมันก็ขัดกันไปขัดกันมา อยู่ระหว่างพลังงานของจะเอาตามใจตัวเองได้ยังไง ในเมื่อสมองยังสั่ง ในเมื่อความกลัวยังสั่ง ในเมื่อความต้องการยังคิดถึงคนอื่นอยู่ แต่ทำไมยังนึกถึงผู้ชมของป่าน อย่างก็ยังนึกถึงอยู่ อยู่นั่นแหละ อืม หมายถึงว่าถ้าสังเกตดูดีๆ สำหรับใครบางคนที่เผชิญกับความสัมพันธ์ที่เป็นเนื้อคู่แท้ๆ ณ ตรงนี้นะ เออ เขาวิ่งออกไปใช้ชีวิต แต่เขาก็ต้องเหมือนแบบเขาวิ่งกลับเข้ามาหาเราหน่อย แล้วเขาก็วิ่งออกไปใช้ชีวิต แล้วเขาก็อ่ะเขาวิ่งกลับเข้ามาหาเราหน่อย เพราะว่าเราเป็นเหมือนกลุ่มพลังงานดีๆ ที่มันแข็งแกร่งมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใบ ยี่สิบเก้า ที่มันรวมแล้วก็เป็น หนึ่งหนึ่ง เนาะ สำหรับใครที่เห็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด อะค่ะ อาจจะเป็นสิ่งที่กำลังบอกให้ตัวเราเองเหมือนแบบเลิกเหนื่อยจริงๆ เลิกกังวลกับเรื่องนี้จริงๆ เพราะว่าเออสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะ มันเป็นอะไรที่เราใช้ตรรกะหรือเราใช้สมองคิดแล้วมันก็ไม่เข้าใจหรอก เราใช้ความกลัวแล้วเราก็จะยิ่งกลัวกับเรื่องราวที่มัน เบาบางแล้วมันจับต้องไม่ได้อย่าง Beyond Word อะค่ะ ความสัมพันธ์สำหรับผู้ชมที่มีโอกาสได้ชมคลิปนี้อาจจะขึ้นสูงได้ถึงเนื้อคู่แท้ๆ หรือ Twin Flame ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อะไรสักอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันดึงดูดกันมากๆ อะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาก็รู้สึกว่าทำไมเราดึงดูดเขามากๆ ทำไมเขาต้องกลับเข้ามาหาพลังงานของเรา ทำไมเขาต้องกลับเข้ามาเหมือนแบบอ่ะให้ได้ทักเราอีกหน่อยนึงอ่ะได้ให้ได้เห็นหน้าเราอีกหน่อยนึงแต่มันหาคำตอบไม่ได้ เพราะในหัวของเขาในความต้องการที่มันผ่านตรรกะอะไรบางอย่างของเขา เขายังรู้สึกถึงความรักแบบรูปแบบอื่นอยู่ ยังคิดถึงคนอื่นๆอยู่ แต่มันก็ตัดมือปล่อยออกไปจากเราไม่ได้ เขายังไม่เข้าใจความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาอาจจะมีโอกาสตื่นรู้กับความสัมพันธ์นี้ค่ะ แต่ในณอาทิตย์นี้ต้องเป็นผู้ชมของป่านแล้วแหละ ที่เลือกที่จะปล่อยความกังวล เลือกที่จะปล่อยความผิดหวัง ความยังไม่ได้ดั่งใจกับคนคนนี้ที่กำลังวิ่งเล่นอยู่ ให้คิดภาพเหมือนแบบเราอยู่กับเด็กน้อยอะค่ะ เด็กน้อยก็ทำอะไรอย่างที่เขาอยากทำอยู่นั่นแหละ แต่เราเข้าใจไง เพราะว่าเราอยู่กับเด็กเนาะ แต่อันนี้เราไม่เข้าใจ เพราะว่าเขาก็ดูโตแล้วเนาะ แต่ทำไมยังดูเหมือนแบบไม่ get idea เลย ซึ่งทางด้านพลังงาน คุณคนนี้ที่ผู้ชมป่านคิดถึงอยู่ อาจจะเป็นเด็กน้อยมากๆในทิศทางของทางด้านจิตวิญญาณของทางด้านการตื่นรู้ก็ได้ค่ะ ให้โอกาสเขาเรียนรู้ว่าค่ะ เราต้องเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ ตัวเขาเองก็ต้องเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ ผ่านความผิดหวัง ผ่านความรักที่เขาเลือก แล้วเขาจะได้เติบโต และเมื่อไหร่ที่เขาเติบโต มีจิตวิญญาณที่สูงขึ้น เขาอาจจะขึ้นมาคู่เทียบและเหมาะสม หรือรู้แล้วว่าต้องเดินทางกลับมาสู่พลังงานที่ใกล้เคียงกัน กลับมาสู่กับพลังงานที่เหมาะสม ที่สามารถพบได้จากผู้ชมป่านก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ Sacral จักระ กับ Solar Plexus อีกแล้วอะค่ะ ป่านรู้สึกว่าใบนี้ก็ได้ในอาทิตย์ที่แล้วเหมือนกันเนาะ Freedom there is nothing stopping you the path is now clear if you want it to be เออ คำสำคัญคือเมื่อไหร่ที่เราต้องการ เมื่อไหร่ที่เราบอกตัวเราเองว่ามันไม่มีปัญหาอะไร มันไม่มีความเครียดอะไร มันไม่มีความอกหักใดๆ มันไม่มีความ ห่วงหาอะไร เราทำอะไรก็ได้ เราเป็นยังไงก็ได้ เราใช้ชีวิตยังไงก็ได้ แต่วันนี้เราเอาเงื่อนไข เราเอา keyword อะไรบางอย่าง มาบอกตัวเราเอง แล้วหยุดตัวเราเองอยู่ ในณหน้าฉากที่มันเหมือนทำให้เราต้องยืนโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวและ นั่นก็คือเรายังคิดมากในเรื่องของใครบางคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกันกับเราและ นั่นก็คือเรารู้แล้วว่าเราต้องไม่คิดมากในเรื่องนี้ แต่เราก็ยังปล่อยตัวเราเองออกไปไม่ได้ อีโก้เข้ามาทำงานหนักมากในช่วงนี้ค่ะ เรากำลังจะเข้า Eclipse Season ช่วงจันทรุปราคา ช่วงสุริยุปราคากันด้วย มันอาจจะนำพาแผลเก่าๆ มันอาจจะนำพาความเชื่อเดิมๆกลับขึ้นมา ให้เรากลัวกลับขึ้นมา ให้เราไม่กล้าที่จะปล่อยมือออกจากอะไรตรงนี้ที่เอาเข้าจริงๆแล้วเราปล่อยมันไปได้เลยอะค่ะ เพราะว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่ใช่ ถ้าเขาเป็นคนที่ใช่ ยังไงเขาก็จะวิ่งกลับเข้ามาในรูปแบบที่ถูกต้องและเหมาะสมและเติบโตกว่าในณอดีตที่เขาเป็นด้วย แต่เราอยากจะควบคุม แต่เราอยากจะให้ทุกๆอย่างในทุกๆวันมันเป็นตามแบบแผนที่เราต้องการ อาจจะเป็นเพราะพลังงานของการที่พระอาทิตย์นั่งอยู่กับราศีพฤษภด้วย Taurus season มีความต้องการที่ทุกๆอย่างควรจะเป็นไปตามความหวังความฝันของฉันในระดับหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้พอจะเป็นกำลังใจที่ดีที่สามารถจะช่วยให้ผู้ชมของป่านรับทราบได้จริงๆว่าเรามี Six of Wands เราได้รับชัยชนะในอนาคตข้างหน้า ซึ่งไม่น่าจะเกิน สิบ วัน สิบหก วันด้วยซ้ำไปอะค่ะ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เนี้ย ถ้าเขาเป็นเนื้อคู่แท้ๆ และเป็นพลังงานที่เติบโตขึ้นมาใกล้เคียงกับเรา เขาคนนี้กลับมาแน่ๆค่ะ แต่เหมือนเดิมถ้าหากว่าเราปล่อยแล้วเขาไม่กลับเข้ามา รูปแบบของพลังงานอาจจะเป็นพลังงานอย่างอื่น ซึ่งกำลังจะสร้างการตื่นรู้ให้กับผู้ชมของป่าน ซึ่งกำลังจะสร้างการเติบโตให้กับผู้ชมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เออจะเป็นพลังงานรูปแบบไหน เตรียมแผนที่จะเขียนเรื่องราวนี้ เตรียมแผนที่จะไลฟ์เรื่องราวพลังงานที่มันค่อนข้างทุลักทุเล แล้วมันดูคลับคล้ายคลับคลาว่าจะเหมือนเป็นคู่ได้ อันนี้อยู่แล้วค่ะ เอาไว้เจอกันได้ในไลฟ์ที่จะมีหลังคืนพระจันทร์เต็มดวง หรือคืนพระจันทร์เดือนมืด เอ่อ เดือนหน้ายังไม่แน่ใจวันค่ะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบในทุกๆสื่อ ฝากติดตามร้านค้าเล็กๆของป่าน House of the Sun ค่ะ ข้อมูลแต่ละข้อมูลที่เขียนก็อยู่ในนั้นค่ะ มีเทียนหอม เทียนพร้อมคริสตัลพร้อมส่งต่อให้กับผู้ชมเช่นเดียวกันค่ะ เอาไว้เจอกันได้ในทุกๆสื่อเลยค่ะ ใครสนใจให้ป่านอ่านพลังงานส่วนตัวให้ เพื่อดูซิว่าในสิ่งที่เราคิดกับพลังงานจริงๆของเรามันมีอะไรซ่อนอยู่ หรือปมปัญหาไหนที่ควรจะปลดล็อกเพื่อปล่อยให้พลังงานเราไหลไปได้บ้างไหม ติดต่อเข้ามาได้ในเพจ Facebook หกจุดหนึ่งหก เอ เอ็ม ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เอาเข้าจริงๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้พูดอะค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่ฟังจนถึงจุดนี้ ฝากไลค์ แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกันกับป่านได้เลยเนาะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงลืมพูดแล้ว แต่ขอบคุณทุกคนสม่ำเสมอค่ะ เอาไว้เจอกันอีกนะคะ บ๊ายบาย